สนับสนุนความรู้โดย บริษัทหลักทรัพย์พายจำกัดมหาชน ทีม A8/1 สนใจเปิดบัญชีซื้อขายหลักทรัพย์โทร 02-205-7250
ผมบอกได้เลยนะครับ หลายคนจะบอกว่าหุ้นพลังงานหุ้นปิโตร ถ้าใครฟังในรายการเนี่ยต้องตั้งใจฟังให้ดีนะว่าหุ้นบางอย่างเนี่ยเวลาเขาเชียร์ให้ซื้อวันนี้เนี่ยนั่นหมายถึงว่าหมายถึงว่าเขาจะรอรอบปีหน้าหรือเขารอรอบอาทิตย์หนึ่ง มัน
อืม
บางทีมันตอบยากไงแต่ผมเป็น VI เนี่ยเวลาผมจะซื้อเนี่ยสิ่งที่ผมจะอันนี้เป็น VI นะครับผมจะซื้อหุ้น ที่เป็นอนาคตของประเทศไทย ที่เป็นอุตสาหกรรมอันนี้ก็พูดกันอีกเป็นประจำแหละก็เรื่องเดิมๆนะครับประเทศไทยเราเป็นประเทศที่เอาแล้วคือแต่วันนี้ผมมีหุ้นกลุ่มใหม่ที่ผมสนใจมากขึ้นเรื่อยๆนะครับอยากเข้าไปศึกษาแต่จริงๆก็อยากจะเข้าไปลงทุนลองดูเหมือนกัน คือตอนนี้ประเทศไทยแน่ๆเราเก่งเรื่องอะไรเอาฝั่งทั้งบริการและอุตสาหกรรมนะเกษตรนี่เราเก่งอยู่แล้วแต่เผอิญเกษตรเนี่ยมันไม่ค่อยสร้างมูลค่าเพิ่ม เข้าใจไหมมันก็เลยไม่ค่อยสร้างกำไรนะครับแต่อุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับบริการประเทศไทยเนี่ยยังไง Aging Society ก็ต้องธุรกิจบริการหนีไม่พ้นจริงๆหนีไม่พ้นจริงๆ คนสูงวัยเนี่ยยังไงยังไงเนี่ยก็ต้องทำธุรกิจบริการ หนีไม่พ้น อย่างน้อยเนี่ยคนสูงวัยเนี่ยถ้ามันไม่มีอะไรทำจริงๆเลยเนี่ยในญี่ปุ่นก็ไปขับแท็กซี่ ซึ่งบางครั้งก็รู้สึกเสียวนะ <laughs> ใครไปเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ยอายุ60เนี่ยโอ้ยเขาขับ65 70เขาขับแท็กซี่กันนะครับซึ่งหมอแนะนำแล้วนะครับว่าอายุเกษียณแล้วเนี่ยให้ขับรถ นะครับเพราะว่าจะไม่เป็นอัลไซเมอร์จะต้องจำทางจะต้องคอยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาคอยระแวดระวังมันก็จะทำให้สมองเนี่ยใช้งานตลอดเขาบอกว่าเกษียณแล้วเนี่ยต้องใช้สมองนะครับต้องใช้สมองเล่นไพ่ก็ได้ไพ่นกกระจอกอะไรอย่างเงี้ยคนฮ่องกงก็จะไม่เป็นอัลไซเมอร์เพราะเล่นไพ่นกกระจอกต้องคิดตลอดเวลาอะไรประมาณนี้
อืม
อ่ะคราวนี้เนี่ยธุรกิจบริการมันก็เป็นธุรกิจที่ผู้สูงวัยทำได้
อืม
นะครับธุรกิจร้านอาหารสังเกตไหมญี่ปุ่นร้านอาหารเยอะมาก ถูกไหมครับเยอะเยอะมากนะครับท่องเที่ยวชัดเจนนะครับนั่นคือที่มาว่าลงรถไฟฟ้าของเราเนี่ยจะช่วยสนับสนุนธุรกิจท่องเที่ยวของเราได้ดีมากเลยนะครับ
ครับ
ผมได้รับคำชมจากเพื่อนๆต่างประเทศเยอะมากเลยว่ามากรุงเทพเนี่ยสบายมากเลย แท็กซี่ก็เรียกง่ายรถไฟฟ้าก็ขึ้นง่ายถึงแม้ว่าเขาจะมีอุปสรรคบ้างในการเปลี่ยนสาย บ้างแต่ก็ถือว่าดีเมื่อเทียบกับประเทศบางประเทศ ดีกว่าบางประเทศในยุโรปด้วยเดินทางยากกว่าอีกต่างหาก นะครับเราอาจจะแพ้ฮ่องกงเราอาจจะแพ้จีนเซี่ยงไฮ้อาจจะแพ้เซี่ยงไฮ้แต่จีนถ้าเป็นปริมณฑลก็เหนื่อยหน่อยนะแต่ถ้าไปเซี่ยงไฮ้สบายนะครับปักกิ่งสบายอะไรเงี้ย ไปยุโรปก็เหนื่อยเวลาเดินทางนะครับ ดังนั้นในประเทศไทยเราถือว่าเป็น destination ที่ดี retirement โอ้เชื่อไหมครับว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่เป็นอันดับหนึ่งเหมือนกันนะครับที่คนอยากมา retire เยอะมากแล้วเราทำโครงสร้างโลจิสติกดีๆสาธารณสุขของเราก็ดีถูกไหมครับ ทำประกันไว้หน่อยนึงอะไรเงี้ยผมเชื่อว่าประเทศไทย cost of living ต่ำมาก เทียบกับต่างประเทศใครเคยไปเที่ยวต่างประเทศจะรู้เลยว่าคนยุโรปคนอเมริกาแม้กระทั่งอีเวนต์คนญี่ปุ่นก็อยากจะมาเกษียณที่เมืองไทย6เดือนกลับไปบ้านเกิดทีหนึ่งก็ได้เพราะอะไรเพราะค่าครองชีพถูกมากคนไทยเราเป็นคนที่ยิ้มเก่งมากนะครับ nice มากนะครับ
อืม
ถึงแม้ว่าจะมีข่าวนู่นนี่นั่นเข้ามาแต่พูดจริงๆเนี่ยมันก็เป็นส่วนน้อยคนต่างประเทศเข้าใจแหละว่าเข้ามาประเทศเขาอยู่เนี่ยเขาจะรักจริงๆเดี๋ยวนี้ติดตามช่อง YouTube อะ ต้องบอกนิดนึงก่อนนะครับความจริงเนี่ยบางทีเรา search YouTube จริงๆเราจะรู้ว่าไอ้สิ่งที่บางคนมาพยายามปัดว่าเราไม่ปลอดภัยเราไม่อะไรเนี่ยแต่มันก็จะมีนักท่องเที่ยวหลายประเทศต่างประเทศหลายคนนะครับที่ชมประเทศไทยเยอะกว่าด้วยเยอะกว่าที่ด่าด้วยงั้นเรื่องของ retirement เรื่องของธุรกิจสาธารณสุขโรงพยาบาลท่องเที่ยว แล้วก็หนีไม่พ้นธุรกิจค้าปลีกนะครับ ผมยังมองธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับwearable ในอนาคตด้วยนะว่าคนสูงวัยก็ต้องอาศัยเทคโนโลยีมากขึ้นนะครับโครงสร้างพื้นฐานด้านเทคโนโลยีต้องดีนะครับซึ่งเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยมันจะทำให้อุตสาหกรรมนิคมอุตสาหกรรมบางนิคมได้ดีเช่น
อืม
Data Cloud System โรงไฟฟ้าที่เราเปิดเยอะก็โชคดีตรงที่ว่าพอเปิดเยอะปุ๊บเนี่ยก็จะทำให้ธุรกิจบริการของเราเนี่ยดีขึ้นโดยเฉพาะด้านดิจิทัลเพราะดิจิทัลเนี่ยยังไงก็ต้องอาศัยไฟฟ้าการที่ไฟฟ้าเราเยอะดีนะครับ คือทุกคนมองว่าแย่เพราะว่าค่าไฟแพงอันนี้เข้าใจทุกคนพยายามจะไปมองทางด้าน con อย่างเดียวเลยแต่ไม่เคยมองด้าน pro ของประเทศไทยก็คือเวียดนามเห็นไหมครับว่าไฟขาด
อืม
ไปเวียดนามเนี่ยผมก็ไปเวียดนามเนี่ยอาทิตย์นึงเนี่ยไปเที่ยว7วันต้องมีวันนึงแล้วว่าที่ไฟดับ มันเหมือนกับประเทศเขาแบบลาวก็เป็นนะครับ แต่ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ค่อนข้างมีเสถียรภาพเรื่องไฟมาก นะครับเรื่องไฟมาตรงนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ธุรกิจด้านเทคโนโลยีของเราเนี่ยด้านโครงสร้างพื้นฐานด้านเทคโนโลยีดีกว่าซึ่งมันก็จะทำให้โรงงานอุตสาหกรรมบางประเภทย้ายมานะครับมีอะไรบ้างที่พอจะย้ายมาได้ผมเนี่ยกลับมองเห็นว่าตอนนี้ที่เมืองไทยเราเด่นที่สุดเลยการเป็นอุตสาหกรรมรถยานยนต์
อืม
คือเมื่อก่อนเนี่ยไอ้ฝั่ง manufacturing เนี่ยผมไม่ได้มองปิโตรเคมีโรงกลั่นน้ำมันอะไรเลยนะครับ ต่อให้ซาอุย้ายคลังน้ำมันมาตรงนี้ยังไงยังไงเราก็ต้องซื้อต้นทุนที่แพงอยู่ดีแล้วก็มาผลิตนะครับมันไม่มีสามารถที่จะซื้อต้นทุนได้ถูกมันไปขุดเองหรอกนะครับยากเขาก็คงไม่ขายเราในราคาถูกหรอกเพราะฉะนั้นธุรกิจที่เป็นพวกปิโตรอะไรพวกนี้เราต้องเจอคู่แข่งที่เป็นต่างประเทศเยอะมากก็แข่งลำบากนะครับแต่ธุรกิจยานยนต์เนี่ยมันเหมือนต่อยอดของเราเมื่อก่อนเราเป็นรถสันดาปถูกไหมครับเรามี Toyota มี Honda มี
ครับ
Isuzu Mazda Mitsubishi นะครับใช้ฐานเราเป็นฐานธุรกิจผลิตเพื่อส่งออกเราก็ยังคงเป็นฐานผลิตเพื่อส่งออกตอนนี้ก็กลายว่าย้ายจากญี่ปุ่นเนี่ยมาฝั่งจีนจีนก็ผลิตรถ EV ทำไมต้องเลือกประเทศไทยเพราะประเทศไทยมีศักยภาพในการผลิตรถพวงมาลัยขวารถ EV แล้วเราใกล้อินโดเราใกล้แหล่ง วัตถุดิบพวกโคบอลต์พวกลิเธียมนะครับแม้กระทั่งอีเวนต์จีนส่งมาเมืองไทยก็ยังถือว่าส่งมาได้อยู่ดีเพราะว่าจะมีรถไฟฟ้าความเร็วสูงวิ่งตรงลงมาจากประเทศจีนลงมาที่ประเทศไทยวิ่งมาที่แหลมฉบังเลยด้วยซ้ำถ้าเราทำตรงโครงสร้างตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะเป็นศูนย์กลางในการผลิตรถ EV ได้ดีเลย ซึ่งตอนนี้ผมเห็นอยู่อุตสาหกรรมเดียวคือตอนนี้ที่มีหลายอุตสาหกรรมที่พยายามเช่น robot ผมก็ยังแบบ อีกอันนึงคือซ่อมบำรุงเครื่องบินพอเป็นไปได้แต่ไม่เห็นผลในตลาดหุ้นเท่าไหร่มันจะเห็นผลทางเรื่องท่องเที่ยวมากกว่าถ้าเราทำซ่อมเครื่องบินได้จริงๆคือการบินไทยเนี่ยต้องบอกนิดนึงก่อนมันมีข้อดีและข้อเสียนะครับข้อเสียของการบินไทยคือมีเครื่องบินหลายรุ่น คนก็บอกโอ้ต้นทุนมันสูงก็จริงแล้วที่ผ่านมาตอนนี้พยายามขายเครื่องบินออกไปเพื่อให้เหลือเครื่องบินน้อยรุ่นลงที่สุดเพื่อที่จะประหยัดอย่างแอร์เอเชียเราก็เห็นใช่ไหมครับว่ามีรุ่นเดียวขึ้นกี่ลำกี่ลำมันก็มีแค่นี้แหละ หลักๆ 80% มีลำนี้ลำเดียวโมเดลเนี่ยจะขึ้นกี่ลำก็จำไม่ได้หรอกว่าลำไหนเป็นลำไหนนะครับ แต่การบินไทยเนี่ยเต็มไปหมดเลยแต่ข้อดีของการบินไทยกลายเป็นว่าเฮ้ยพอการสายการบินเขามีหลายรุ่น Engineering คนซ่อมเครื่องบินของเขาเลยเก่งหลายรุ่น
อืม
มันก็เลยกลายเป็นว่าเฮ้ยเรามีเทคโนโลยีในการที่เราไม่ใช่มีเทคโนโลยีเรามี expertise professional ในเรื่องของการซ่อมเครื่องบินมากเลยเพราะเรามีหลายรุ่น นะครับมันกลายเป็นข้อดีที่จะเป็นศูนย์กลางในการซ่อมเครื่องบิน การ transition เครื่องบินลงมาเติมน้ำมันลงมาดูแลอุปกรณ์นะครับซึ่งตอนนี้เราเห็นว่าสนามบินสุวรรณภูมิเองก็กำลังจะสร้างในส่วนที่เป็นศูนย์ซ่อมเครื่องบินอยู่แล้วถ้ามีอู่ตะเภามีอะไรเห็นไหมฮะ คืออุตสาหกรรมพวกนี้ผมว่าประเทศไทยเราโตได้นะครับก็เลือกอุตสาหกรรมเหล่านี้แล้วกันอันนี้ก็ไล่ไปพูดไปแล้วนะครับถ้าบริการผมก็มองที่ค้าปลีกนะครับ ผมก็ยังเชื่อว่า ICT ก็ยังเป็นกลุ่มที่น่าสนใจนะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้มันเจอเรื่องทุนผูกขาดแต่ผมว่าเดี๋ยวมันก็จะเงียบไปนะครับ เลือกกลุ่มตัวโรงพยาบาลโรงแรม สนามบิน นะครับ กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่จะได้ประโยชน์ร้านอาหารกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่ได้ประโยชน์จากเรื่องของ ภาคบริการในประเทศที่จะรับกับ เอจจิ้งรับกับนักท่องเที่ยวคนไข้ จากต่างประเทศเข้ามาจากนี้ไปเราจะรับจากต่างประเทศเยอะขึ้นเรื่อยๆเพราะ resource ของเราจะมากขึ้นเพราะประชากรของเราไม่โตถูกไหมครับเราก็จะมี resource ตรงนี้ มาดูแลหรือว่าให้คนอื่นเนี่ยมาช่วยใช้ facility ของเราแล้วก็เราก็ได้รายได้จากตรงนี้นะครับส่วนภาคอุตสาหกรรมผมมองไปที่ภาคอุตสาหกรรมที่เป็นพวกนิคมอุตสาหกรรมนะครับโลจิสติก แล้วก็มองไปที่หุ้นกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์ที่น่าจะได้ประโยชน์จากเรื่องของ ตัว รถยนต์ EV ที่จีนเนี่ยใช้ไทยเป็นฐานกำลังการผลิตแม้กระทั่งยุโรป ก็มาใช้นะครับเช่น Benz BM ก็เริ่มมาผลิตในประเทศไทยไม่นับรวมยี่ห้อจีนนะครับแล้วที่มาเนี่ยส่วนใหญ่ก็บริษัทใหญ่ๆในจีนทั้งนั้นเลยนะครับที่ผ่านพ้นอุปสรรคมาแล้วทั้ง BYD Great Wall Motor MG ก็คือ SAIC Motor มี Geely นี่คือเจ้าของ Volvo นะจ๊ะ <laughs> นะครับ
อืม
แล้ว Volvo เนี่ย Geely ผลิตที่นู่นเนี่ยก็เอา Volvo เข้ามาขายในประเทศไทยด้วยแล้วก็จะมาเปิดเมืองมีวู่หลิงนะครับรถคันเล็กๆน่ารักน่ารักเอาไปขับจ่ายตลาดได้นะครับอย่าขับขึ้นทางด่วนนะครับเดี๋ยวปลิวตลกตกทางด่วนนะครับคันเล็กๆแต่น่าจะนะเขาน่าจะแบตเขาน่าจะทำโครงสร้างดีอ่ะไม่น่าปลิวขนาดนั้นนะครับ ก็มีอีกหลายบริษัทนะครับ ตัวเนต้าด้วยใช่ไหมครับโฮซอนก็จะมาเปิดโรงงานที่นี่เหมือนกันเห็นไหมโหมันเยอะไปหมดเลยนะค่ายจีนที่จะมาเปิดรถ EV ปีหน้าต้องเริ่มเปิดแล้วด้วยอ่ะเราก็ไม่น่าจะ cancel นะครับถึงแม้จะเปลี่ยนการเมืองอะไรก็ตามผมก็คิดว่าตรงนี้มันก็คงเดินต่อไปแหละ นี่ยังไม่นับรวมแลนด์บริดจ์ทางภาคใต้นะครับซึ่งจะช่วยทำให้โลจิสติกของเราดีขึ้นกลุ่มพวกนี้แหละครับคือกลุ่มที่ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นกลุ่มที่น่าสนใจหุ้นมันก็เป็นหุ้นหน้าเดิมๆนะครับถ้าฝั่งบริการผมก็มองพวก CPALL Home Pro ใช่ไหมครับอันนี้เป็นค้าปลีกนะครับถ้าเป็นพวก ส่วนของโรงพยาบาลก็จะเป็นพวก BDMS ท่องเที่ยวก็เป็น Mint Centel CPN ถูกไหมครับแล้วถ้าจะเป็นในส่วนของนิคมอุตสาหกรรมก็ WHA ถ้าจะเป็นยานยนต์ก็จะมี AH สมมูล Advanced Stanley นะครับ ถ้าจะเป็นในส่วนของสนามบินก็จะเป็น AOT นะครับ ก็ถ้าเป็น ICT ก็จะเป็น Advanced แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็จะเป็นภาพคือสังเกตเป็นหุ้นใหญ่ๆหมดนะครับเพราะว่าผมเชื่อผมแล้วใช่ไหมครับว่าหุ้นขนาดกลางกับขนาดเล็กเนี่ยเวลาลงทุนเนี่ยระยะยาวๆเนี่ย มันคาดการกำไรได้ลำบากมากหุ้นกลางหุ้นเล็กนะครับ ก็พยายามจะเลือกเฉพาะหุ้นใหญ่ๆเพราะว่าในพอร์ตของ Warren Buffett อ่ะ 80% เขาก็เป็นหุ้นใหญ่หมดอ่ะ Apple Kraft and Heinz Coca-Cola Bank of America ใช่ไหมครับ มีอะไร Wells Fargo อย่างเงี้ยมันก็ บริษัทเฉยๆ Chevron Occidental มันเป็นอะไรที่แบบ ก็หุ้นหน้าหุ้นเขาก็เฉยๆแต่เขากำไรได้กำไรได้เพราะอะไรก็พูดเหมือนเดิมนะครับว่านี่ไงก็ต้องรอวิกฤตตอนนี้แหละนี่แหละ timing ที่เราควรจะต้องมาคุยกันนี่แหละปลอบใจกันนี่แหละตลาดหุ้นกลัวกันเยอะๆนี่แหละแล้วผมเชื่อได้เลยว่ายังกลัวไม่สุดเดี๋ยวต้องมีกลัวกว่านี้อีก คุณคิดว่าลงมันสุดแล้วมันไม่สุดแต่อย่ากลัวรอบนี้ลงมาต้องซื้อผมว่าไม่ปลายปีนี้ต้นปีหน้าหรือกลางปีหน้าภายใน1-12 เดือนข้างหน้านี้แหละตลาดหุ้นจะเข้าสู่bottom ละ